ที่จริงแล้วนายก็แค่เด็กหนุ่มที่วิ่งผ่านมาเฉยๆนี่นะ ฉันนี่นะเด็กหนุ่มธรรมดา เฮ้ผู้หญิงคนนั้นมีพลังจากภายในล้อมรอบตัวเธออยู่นี่ เธอเป็นผู้บ่มเพาะอย่างนั้นหรอ ไม่น่าใช่ พลังของเธอนั้นอ่อนแอมาก และการควบคุมพลังก็ไม่ดีนัก พลังของเธอนั้นมันน้อยกว่าผู้บ่มเพาะจริงๆ เป็นพันเท่าเสียอีก เธอนั้นมีพลังแต่ด้อยกว่าพลังที่แท้จริงของผู้บ่มเพาะ
นี่ นายมองอะไรน่ะ นายส่ายหัวทำไม
อ่ะโอ้ ฉันส่ายหัวเพราะอย่างอื่นนะ โทษที โทษที เดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มน้อย ทำไมเหรอครับลุง โปรดหลบทางให้ผมด้วย เห็นชัดอยู่แล้วว่านายส่ายหัวหลังจากเจอหลานสาวของฉัน บอกเหตุผลได้ไหมว่าทำไมกัน เฮ้ ไอ้หนุ่มเคารพกันหน่อยเซ่ ผมบอกคุณไปแล้วว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ดูจากท่าทางการเดินของนายแล้ว ฉันคิดว่านายคงเรียนศิลปะการต่อสู้สินะ ฉันชื่อเว่ยฟู ขอถามได้ไหมว่าอาจารย์ของนายเป็นใครกัน ถ้าเป็นสิ่งที่คุณถามแล้วก็ผมเป็นผู้บ่มเพาะวิชาเต๋านะ คุณเว่ยฟูงั้นหรอ ผมไม่ได้เป็นศิษย์ของใครหรอกนะ ผู้บ่มเพาะเต๋า วิชาเต๋านะหรอ
งั้นนายก็เพิ่งโกหกฉันไปน่ะสิ
<laughs> ขอโทษครับ ขอโทษ ฉันก็แค่ผู้บ่มเพาะเต๋าแล้วก็พอรู้เรื่องเทคนิคการควบคุมพลังฉีนิดหน่อยเท่านั้นเอง ควงหอก ถือไม้ หรือการต่อสู้และการฆ่าฟันไม่ใช่ทางของฉัน คุณอย่าเข้าใจผิดไปเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วนายและหลานสาวของฉันลองเรียนรู้จากกันและกันดูหน่อยไหม
ให้ฉันสอนอะไรบางอย่างนายหน่อย
<sighs> ดูเหมือนว่าฉันจะต้องแสดงพลังหน่อยละ ช่างเหอะ ช่างเหอะ ฉันไม่อยากแกล้งผู้หญิงอ่อนแอหรอกนะ
นายเป็นใครมาเรียกฉันผู้หญิงอ่อนแอ
ระวัง
นั่นมันอะไรกัน เลือด ใช้แค่ใบไม้ก็ทำให้คนอื่นบาดเจ็บได้แล้วงั้นเหรอ
<sighs> เกือบไป ฉันไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้เห็นเทคนิคแบบนี้ เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญแล้ว ทั้งฉันและหลานสาวรู้สึกเลือดร้อนขึ้นมาเลยล่ะ ฉันไม่คิดเลยว่าเด็กนี่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศิลปะการต่อสู้ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นทักษะแบบนี้ มันเร็วมาก ฉันยังหยิบปืนไม่ทันเลยด้วยซ้ำ น่ากลัวเกินไปแล้ว
นายตัดผมฉันด้วยใบไม้นี่ และยังทำมันปักต้นไม้ได้อีก มันเป็นไปได้ยังไงกัน
ก็แค่เทคนิคการควบคุมพลังฉี ไม่มีอะไรพิเศษหรอก มันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับคุณ แต่มันเป็นทักษะที่น่าอัศจรรย์สำหรับเรา
ปู่เพิ่งเรียกเขาว่าคุณงั้นเหรอ
อะ เดี๋ยวก่อนสิ คุณเพิ่งบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญบางคนที่สามารถทำเหมือนผมได้อย่างนั้นหรอ ใช่แล้วล่ะ มีผู้เชี่ยวชาญที่มีศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม อยู่จุดสูงสุด ทำลายขีดจำกัดของมนุษย์ เขาสามารถปลดปล่อยพลังภายในแล้วฆ่าคนได้อย่างง่ายดาย เขานั้นเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเลยนะ คุณไม่รู้เรื่องนี้หรอ มันเป็นเรื่องธรรมดาของพวกศิลปะการต่อสู้นะ พลังภายในสินะ ผมก็แค่ผู้บ่มเพาะเต๋าเท่านั้น นอกจากเทคนิคควบคุมพลังฉีนิดหน่อย ผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องที่คุณพูดมาก่อนเลย ผู้บ่มเพาะเต๋าหรอ พ่อหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆงั้นหรอเนี่ย